โอ้โหแม่งชุดใหญ่เด็ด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 โอ้โห YA ฮะ ตะขอโอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่เด็ด Q เข็มทิศอีกเย็ดโด ฮัลโหลสวัสดีครับวันนี้ผมจารหลอยนะฮะ และทุกคนอยู่ที่ช่องจารหลอย Channel นะครับ โดยวันนี้ผมจะมาพาเล่น Captain's Bounty นะครับผมล่าค่าหัวโจรสลัดนะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่ผมค่อนข้างชอบนะฮะแล้วก็มีทุนมาวันนี้ก็400นะฮะ ดูน้อยนิดหอยสังไหมเพราะว่าไปโดนโจ๊กเกอร์มานะฮะ แม่งไปฟันเสือฟันโลมาไม่เข้าแม่งเสือหนังเหนียวชีพหายนะฮะ และเกมตัว Captain's Bounty นะฮะถือว่าเป็นเกมหนึ่งในดวงใจผมเลยเพราะว่ามันติด scatter ค่อนข้างง่ายนะฮะ โดยวันนี้ผมมาที่ bet 20ไปเลยนะฮะก็คือ โซ บ้านผมเรียกโซตายฮะ และตัวพวก ตัวรายละเอียดต่างๆมันค่อนข้างน้อยด้วยฮะมันก็เลยทำให้มันต่อค่อนข้างง่าย มาอย่างตอนนี้ จากเหมือนจะได้จะเสียก็มีติด400ติดมือแล้วมา bet 20กันฮะลุยกันยาวๆไปเลย ใส่เข้าไปฮะ K ฮะมีต่อไหม เอาไปโอ้โหกัปตันสวยฮะ50คูณ2ไม่มีตัวต่อเสียใจนะฮะ ตัวนี้ คูณหน้า คูณแตกนอกธรรมดานะฮะก็จะคูณ1 2 3แล้วก็5นะฮะ แต่เมื่อไหร่มันเข้า scatter นะฮะ โคตรฮาจริงๆและเกมนี้ผมเคยรีวิวไปแล้วถือว่าเป็นการมาแก้มือไปในตัวนะฮะตัวนี้ ไปครับผม K สวยมี Q รอแล้ว Q มางามฮะ scatter ลงไหม โอ้โหแม่งลงด้วยเฮ้ย เย็ดโดมาสิฮะ10 free spin นี่เปลี่ยนมาเลยคูณ3คูณ6คูณ9คูณ15แจมแจม เอาดีวะอย่าเพิ่งเกลือนะQ สวยฮะ สับเข้าไปไม่ต่อ K งามขวดเหล้าสวยฮะไปกันขวดเหล้าอีกโอ้โหแม่งคูณบันเทิงเลยตอนนี้เย็ดโด ไปแล้ว K ฮะโอ้โห เอาเรื่องไว้เอาเรื่อง โอ้โหครับไปแล้ว Q นะโอ้ยังเหลือเยอะยังเหลือเยอะเอาดิมีเงินกลับบ้านแน่นอนฮะตอนนี้ Q อีกสวยฮะ มา3เฮ้ยเอาหน่อยเอาหน่อย อีกนิดอีกนิดโอ้โหแม่งชุดใหญ่เด็ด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 โอ้โห YA ฮะ ตะขอโอ้โหตัวนี้ ตัวใหญ่เด็ด Q เข็มทิศอีกเย็ดโด โอ้ว้าวโอ้ว้าวโอ้ว้าว ว้าวว้าวโอ้โหตะขอเพิ่ม 2,000 แล้วทุกคน โอ้ว้าว ว่าจะกลับบ้านมือเปล่าตอนนี้ไม่ได้กลับมือเปล่าแล้วพี่น้องครับ เอาสิ ตัวสุดท้าย โอเคฮะ bet เสร็จเข้า scatter รอบนี้ bet 20 คุ้มฮะ จากว่าจะโสตาย เงินหมดกระเป๋าได้เงิน 2,130 บาทรับบ้านนะฮะ bet เสร็จ 2,400 ไปถอนก่อนละเด้อพี่น้องแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย